ยาเสร็จปั๊บจากหินปูนไปเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต หรือ ซี เอ ซี โอ ทรี ภาษาเคมี นะฮะจากแคลเซียมคาร์บอเนตไปเป็นแคลไซต์ ทีนี้เรามาดูพระสมเด็จกันผิวแคลไซต์ที่เราเห็นนี่นะเกิดการสั่งสมตกผลึกตกผลึกเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาแล้วที่ออกมาเป็นผิวแววนี่ฮะผิวริ้วๆแววนี่คือแคลไซต์ นี่ฮะเนี่ยเป็นผิวแคลไซต์ที่เกิดขึ้น การที่เกิดผิวแคลไซต์อย่างนี้ได้พระต้องเป็นร้อยร้อยปี
ตอนนี้ก็
สั่งสมขึ้นมาตกผลึกผลึกผลึกแล้วดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นอยู่ที่ผิวพระ
หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ได้นำ เรื่องราวประวัติสมเด็จพุทธจันโตที่
แล้วเราจะเห็นด้วยตาเปล่า เราจะมองเห็นด้วยตาเปล่าเราเองเลยว่าโอ้ผิวพระร้อยกว่าปีมีอย่างนี้ผิวแคลไซต์จะเกิดขึ้นได้ตั้งร้อยกว่าปีเป็นร้อยร้อยปี
ศูนย์พระเครื่อง บารมีสมเด็จพุทธจันโตของอาจารย์ชาญ โลตัสมินบุรี
หรือร้อยสี่สิบห้าปีขึ้นไป นะฮะเนี่ยผิวนี้แคลไซต์ที่ข้อที่หนึ่ง
ซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์ไพศาลกำลังอธิบายเรื่อง
ถ้าพระสมเด็จมีผิวนี้เกิดขึ้นเราสรุปได้เลยว่าพระเนี้ยมีอายุแน่ๆข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
สมเด็จ โดยพิสูจน์ได้ทาง วิทยาศาสตร์ได้ด้วยครับ
เมื่อเราหยอดน้ำยาลงไป เพื่อทำปฏิกิริยาทางกายภาพกับพระนะฮะพอหยอดไปปั๊บลักษณะพระแท้พระแท้จะเกิดอย่างนี้ขึ้น ฟองเม็ดใหญ่ๆนี่เกิดขึ้น ฟองที่เกิดขึ้นนี่
น้องกี้ซึ่งเป็นนักข่าววิ่งอยู่ข้างหลัง
เมื่อทำปฏิกิริยาทางกายภาพฟองที่เกิดขึ้นนี่เรียกฟองคาร์บอนไดออกไซด์ นะฮะเกิดทำปฏิกิริยาน้ำยาเนี่ยคือพูดง่ายๆระหว่างกรดกับด่างเจอกัน เมื่อเจอกันขึ้นเกิดขึ้นปฏิกิริยาทางนี้เกิดเป็นฟองขึ้นมา
แม่ยาก็มาร่วมงานแถลงข่าวด้วย
ฟองนี้เป็นเรียกฟองคาร์บอนไดออกไซด์แล้วฟองพระแท้ที่เป็นร้อยร้อยปีต้องเป็นลักษณะที่
วันนี้ผู้จัดการศูนย์กำลัง
ฟองที่ใหญ่ๆแล้วขึ้นมาหลายฟองเต็มไปหมด
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้วก็ขึ้นมาแล้วแตะแล้วก็ค้างอยู่นะฮะฟองใหญ่ค้างอยู่ถ้าแตกไปก็ต้องขึ้นอย่างที่เดิมอีกอย่างเงี้ย จะขึ้นมาอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยจะบ่งบอกให้เห็นว่าพระเป็นร้อยร้อยปีแน่ๆ คือวิทยาศาสตร์พิสูจน์สองข้อเนี่ยชัดเจนเลยนี่ทางหลักวิทยาศาสตร์มีถ้าเราดูพระแท้พระเก๊นะฮะ ที่ถ้าเราดูพระเก๊พระไม่ใช่พระแท้เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ชาญให้ดูนะฮะอาจารย์ เมื่อกี้พระแท้เราให้ดูแล้วว่าเกิดกรณีสองอย่างขึ้นมาปฏิกิริยาสองอย่างคือข้อหนึ่งมีผิวแคลไซต์เกิดขึ้นเป็นแววมันมันแวววาวออกเป็นสีรุ้งข้อที่สองเมื่อหยอดน้ำยาทำปฏิกิริยาทางกายภาพแล้วจะมีน้ำฟองเกิดขึ้นใหญ่มากเยอะแล้ว
อ่ะมาแล้วพ่อ
ค้าง
อันนี้ของของปลอม
ทีนี้พอพระไม่แท้เนี่ย พอหยอดน้ำยาไปปั๊บ ทั้งๆที่ดูมวลสารพระดูผิวเหมือนพระแท้เห็นไหมมีมวลสารดูแล้วโอ้โหดูดีเหมือนพระเก่า ในขณะที่พระแท้เนี่ย นี่พระไม่แท้อ่า อ่า พระไม่แท้เนี่ยจะน้ำยาเนี่ยพอหยอดปั๊บจะไหลทันที ไหลไม่ทำปฏิกิริยาถ้าพระแท้เนี่ยน้ำยาจะอยู่กับที่แล้วก็ฟองจะดันขึ้นมาถ้าพระแท้นะฮะลักษณะพระแท้พอหยอดน้ำยาปุ๊บฟองก็จะดันขึ้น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 เม็ดใหญ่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 ขึ้นแต่ถ้าพระไม่แท้เนี่ยหรือเรียกพระเรซินก็ดีหรือพระที่ว่าผสมอย่างอื่นมาเนี่ยดูเหมือนพระแท้ เห็นไหมเทียบกันระหว่างพระแท้เนี่ยฟองจะขึ้นแล้วค้างอยู่เห็นไหมฮะนี่พระแท้แล้วนี่ผิวแคลไซต์เห็นไหมฮะแล้วนี่พระนี่จะแบบว่าผิวจะดูกระด้าง ทื่อๆถ้าพระเก๊เนี่ยดูถ้าดูด้วยตาแล้วเนี่ยบางครั้งเราอาจจะหลุดได้เพราะเนื่องจากดูแล้วมันมีมวลสารเหมือนกันเห็นไหมฮะมีพระพระมีมวลสารดูแล้วดูด้วยตาเปล่าเนี่ยโอ้โหมีโอกาสที่จะหลุดแต่เมื่อมีวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไปเนี่ยเราเปรียบเทียบไปเห็นระหว่างพระแท้กับพระเก๊ให้ดูเนี่ย พระที่ไม่ไม่แท้เนี่ยมันต่างกันเลย เห็นไหมฮะแล้วผิวพรรณพระต่างๆการมองแล้วมีมีหนึบนุ่มมีชีวิตชีวาเป็นมิติพระแท้เนี่ย เราดูฟองเม็ดจะใหญ่เห็นไหมแล้วค้างอยู่ค้างอยู่แล้วใหญ่มากเห็นไหมฮะใหญ่มาก ถ้าเกิดพอใหญ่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 มากแล้วแตกแตกแล้วก็ขึ้นมาอีกมันก็ดันขึ้นจากข้างใน
มีพระแท้ครับนี่พระแท้ครับ
นี่บางคนถามว่าอ้าวอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเอาเอาเนื้อมวลสารพระแท้เนี่ยมาผสมพระใหม่ แล้วเราจะรู้ไหมอ่าถ้าเกิดเรามวลสารพระแท้เนี่ยพระเป็นร้อยร้อยปีไปผสมบทใหม่แล้วก็ทำพระใหม่ขึ้นมา ทีนี้ลักษณะฟองมันต่างกันครับฟองจะขึ้นเม็ดเล็กๆๆๆๆเราไม่มีตัวอย่างให้ดูเม็ดเล็กๆๆๆแล้วก็ทำไม มันไม่ได้เก่ามาด้วยกันไงฮะ มันไม่ได้เก่ามาด้วยกันร้อยกว่าปีมาด้วยกัน ถ้าพระแท้เนี่ยฟองมันขึ้นเม็ดใหญ่ๆๆๆๆเนื่องจากว่าพระมันมันเก่ามาร้อยกว่าปีแต่ถ้าเอาเอามวลสารเก่ามาบดใหม่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เก่าไปทั้งทั้งองค์พระเนื่องจากมีมวลสารใหม่ผสมอยู่เป็นหลัก นะฮะ อ่าทีนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไปแล้วสองข้อใช่ไหมฮะสองข้อเนี่ยสามารถสรุปได้ด้วยตาเปล่าเราเองเลยเราฟังด้วยหูเราดูด้วยตาเลยว่าพระแท้สมเด็จเนี่ยวัดระฆังก็ดีบางคมก็ดีเกศโยก็ดี
อันนี้เป็นเรซิน
ทีนี้ดูพระนี่นี่พระนี่ฮะ
อันนี้เป็นเรซิน
เรเรซินฮะ
นี่พระเรซินจะเป็นอย่างนี้ครับพระเนื้อเรซิน ที่เขาทำเห็นไหมฮะพอเราหยอดน้ำยาปั๊บจะไหลเลย นะฮะไหลเลยเห็นไหมไม่มีฟองไม่มีอะไรเลยจะไหลจะไม่อยู่กับที่ ถ้าพระเนื้อเรซินที่ทำเลียนแบบขึ้นมาเลียนแบบ